สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nymph magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีกุมภ์มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าจะมีใครนะคะ เข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวในช่วงวันวาเลนไทน์นี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษ เป็นแค่ผู้อ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง 100% อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะหรือนำไปตัดสินเรื่องราวความสัมพันธ์ใดๆ การทำนายวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็ทักทายมาได้ที่เพจ nymph magician มนนางไม้หรือ LINE แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง nymph magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราไปดูความรักในวันวาเลนไทน์ของชาวราศีกุมภ์กันจ้า มาดูพลังงานของไพ่ข้อความตอบฉันหน่อยว่าเธอนะคะ ลงมาแล้วนะคะ ละสายตาจากเรือนร่างของเธอไม่ได้นะคะ นอกจากจะทำให้คุณหวั่นไหวแล้วนะคะ คุณน่าจะยอม พร้อมพลีกายพลีใจค่ะ69นะคะ รู้สึกว่าจะ18บวกนะคะ69หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาปรับสมดุลในชีวิตคุณก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาโอ้ยจริงๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฮีสนะมาฮีลนะคะ เข้ามาช่วยรักษาใจนะคะ เขาคือคนที่เข้ามาช่วยรักษาใจของคุณหรือเปล่า หรือว่าคุณไปช่วยรักษาใจของเขานะคะ ละสายตาไม่ได้เลยนะคะ ไม่อยากตื่น เพราะเมื่อคืนฝันถึงคุณนะคะ ฝันถึงอะไร The Devil อีกแล้ว 18 บวกอีกแล้ว อย่าคิดว่าเรื่องของเราจบลงเท่านี้มันยังไม่จบ เรื่องที่ผ่านมาเมื่อคืนหรือเรื่องเดือนที่แล้วปีที่แล้วที่เราเคยลึกซึ้งชุ่มฉ่ำกันนั้น มันยังไม่จบนะคะ มันช่วยเยียวยาทางด้านจิตใจเขาจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณหวนคิดถึงวันเก่าๆนะคะ แล้วก็ทำให้หวั่นไหวนะคะ มาดูพลังงานตัวตนของผู้ชายคนนี้กันจ้ะ The Temperance นะคะ8เหรียญ9ดาบ The Empress Judgment เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาว ธาตุ น้ำนะคะ หรือธาตุดินก็ได้ราศีพฤษภมังกรนะคะ กันนะคะพิจิกกรกฎนะคะ หรือว่าเป็นคนราศีธนูนะคะเป็นคนราศีธนูนะคะ Judgment นะคะเป็นคนราศีธนู เขาเป็นคนที่เหมือน ไม่ค่อย ที่จะมีความสมดุลในตัวเองอะนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วไม่ค่อยปล่อยวาง เป็นคนที่ ค่อนข้างซีเรียสเป็นคนจริงจังนะคะ เป็นคนที่ ขยันทำมาหากินนะคะเป็นคนที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากๆเลยนะคะในภายนอกคือ เป็นคนที่ไม่ค่อยปล่อยวางนะเป็นคนที่เครียดนะคะเหมือนเขามีความเครียดอะไรอยู่นะคะตอนนี้นะคะThe Empress นะคะ ดูภายนอกเนี่ยเขาเป็นคนที่ดูอ่อนโยนนะคะเป็นคนที่ดูอ่อนโยนแหละนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดนะคะทีนี้มันขึ้น Judgment มานะ อยากจะรู้ว่า Judgment คือคำประกาศอะไรไซขอขยายไพ่หน่อยแล้วกันนะคะ3เหรียญ เหมือนเขาเริ่มวางแผนเกี่ยวกับการเงินนะคะ เริ่มวางแผนเกี่ยวกับการเงินนะ เพราะว่าเขาทำงานหนักพอสมควรนะคะ8เหรียญนะคะ เขาเป็นคนจริงจัง เป็นคนดูอ่อนโยนแหละ แต่ว่าเป็นคนจริงจัง แต่ว่าเขาก็มีบุคลิกหนึ่งที่คนอื่นก็ไม่รู้นะ ที่คนภายนอกจะไม่รู้ จะมีเขารู้อยู่คนเดียวนะคะ อ่ะ3เหรียญขึ้นมา เขากำลังวางแผนอะไร เกี่ยวกับด้านการเงิน เขาเก็บซ่อนอะไรอยู่ด้วยนะคะ เขาแอบซ่อนอะไรอยู่ด้วยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่แอบซ่อนหรือเปล่า หรือนะคะ เขาแอบซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคุณ เขาวางแผนที่จะเข้ามาใกล้ชิดคุณนะคะ วางแผนแล้วก็อาจจะแอบซ่อนความรู้สึก ลึกๆนะคะ ที่เกี่ยวกับคุณเนี่ยไว้มานานแล้วนะคะ นี่คือ สิ่งที่ไพ่พลังงานของเขา มาดูพลังงาน สิ่งที่เขาอยากจะบอกหรือว่าถ้าหากว่าเขาได้เข้ามาหรือว่ากลับมาดิวกับคุณอีกครั้งนะคะ เขาจะเข้ามาทำอะไรให้หัวใจของคุณหวั่นไหวบ้าง8ไม้เท้า เป็นพลังงานของการขยายเนาะ8ไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานของการขยาย เขาจะค่อยๆนะคะ เข้ามาแทรกซึม เข้ามาพัฒนานะคะ1ดาบ ต่อให้มีอุปสรรคอะไร เขาจะไม่ย่อท้อ ในการกลับมาหาคุณหรือว่าในการเข้ามาดิวกับคุณนะคะ5ถ้วย แต่เหมือนกับว่าเขายังตัด คนเก่าไม่ขาดนะคะ เขายังตัดคนเก่าไม่ขาด ถึงเขาจะเข้ามาดิวกับคุณเนี่ย เขาก็ยังรู้สึกว่ายังโหยหา นะคะ ยังโหยหา อีกใครอีกคนนึงอยู่ ไม่ได้ตัด 100% นะคะ อ่ะ8ดาบ ยังถูกมัดอยู่หัวใจเขาอะนะคะยังถูกมัดอยู่กับอีกคนนึง แต่เขาจะเข้ามาทำให้เราหวั่นไหวแหละนะคะมันถึงขึ้นมาที่7ดาบตั้งแต่แรกนะคะ ถึงเขาจะวางแผนอะไรต่างๆที่เข้ามาหาคุณเนี่ยแต่มันยังมีอะไรซ่อนอยู่ในตัวเขาอยู่นะคะลึกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทรายก็จากไพ่เนี่ยมองว่า เขาจะค่อยๆเข้ามาแทรกซึม ความรู้สึกของคุณนะแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยกลับยังตัดความรู้สึก กับคนเก่าไม่ได้นะคะเห็นไหม The Hangman ขึ้น เขายังคิดไม่ตกแหละ เขายังมีปัญหาส่วนตัวอยู่ที่ยังแก้ไม่ได้ นะคะ ที่ยังแก้ไม่ได้ แล้วทำไมเขาถึงอยากเข้ามาหาคุณ อ่ะ สี่เหรียญ เขายังมีความรู้สึกหึงหวง มีความรู้สึกหวงแหนนะคะความรู้สึกหวงแหนสิ่งเดิมอยู่นะ สองดาบนะคะเขาลังเลใจ คือใจหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะดีลกับคุณอีกแต่อีกใจหนึ่งเนี่ยเขายังตัด กับคนรักเก่าหรือคนดีลเก่าคนเก่าๆของเขาเนี่ยยังไม่ขาดนะคะเขาก็มีความลังเลใจแหละนะคะเขารู้สึกว่า มันไม่แน่นอนเนาะ9เหรียญนะคะแต่เขาคนนี้เป็นคนที่รักตัวเองเคารพตัวเองอยู่นะคะ เขาเป็นคนที่เคารพตัวเองนะ ถึงเขาจะเสียใจ นะคะถึงเขาจะอึดอัดยังไงแต่เขาจะดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะ10เหรียญ นะ เขาเป็นคนที่เคารพตัวเองแล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเป็นคนที่ขยันทำงานมากๆเลย Temperance นะคะ Temperance เหมือนเขากำลังพยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงอะ เขากำลังที่จะพยายามจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาหาคุณดิวกับคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะ สี่ดาบ แต่ในขณะเดียวกันที่การกระทำทั้งหมดของเขาเนี่ยเขาก็เหนื่อยนะคะ สี่ดาบคือเขาอยากเหนื่อยอยากพักแหละนะมันก็ค่อนข้างเหนื่อยนะค่อนข้างอึดอัดด้วยเหนื่อยแล้วก็อึดอัดด้วยในขณะที่ เหมือนตัวเขาเนี่ยยังตัดความสัมพันธ์ครั้งเก่าไม่ได้แล้วก็อยากจะแทรกซึมเข้ามาดีลกับคุณเนี่ยซึ่ง Temperance ขึ้นมาเนี่ยทรายมองว่าเขาทำประชด ทรายมองว่าเขาทำประชดคนรักเก่า นะคะหรือคนที่ไม่เห็นค่าเขาอ่ะเขาจะทำประชดเข้ามาหาคุณเพื่อว่าแสดงให้เห็นว่านี่ไงฉันก็มีคนใหม่ฉันก็มีคนคุยหรือฉันก็มีคนดิวฉันหาคนที่ดีได้กว่าคุณนะคะ เนี่ยรู้จุดประสงค์ของเขาแล้ว ที่เข้ามาหาคุณนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแล้วจากไพ่ข้อความเนี่ย คือเขาก็คิดแต่เรื่อง18บวกด้วยนะ อัศวินถือดาบนะคะ ระวังเขาเข้ามาจู่โจมนะคะ ระวังเขาเข้ามาจู่โจมแบบ หนึ่งเหรียญนะคะ เขาเข้ามาขอโอกาสแต่โอกาสเนี่ยเขาหวังผลประโยชน์ด้วย หวังผลประโยชน์ทับซ้อนด้วยนะคะคนคนนี้เขาจะเข้ามาจู่โจมคุณแล้วก็ คือหวังผลประโยชน์ทับซ้อนอะ เพราะว่าต้องการจะเอาคุณเนี่ย <laughs> เป็นตัวไปอวดหรือไปชูว่า ถึงไม่มีคนนั้นเนี่ยเขาก็มีคุณเขาก็สามารถไปต่อได้ นะคะ The Magician ใบสุดท้าย มองว่า เขาแบบ เข้ามาสื่อสารนะ The Magician เนี่ยเขาเข้ามาสื่อสารแล้วทำให้คุณหวั่นไหวด้วยแหละนะคะ แต่ สุดท้ายแล้วอ่ะเขาน่าจะมอบเพียงแค่ ความเป็นเพื่อนนะคะเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาจะมอบเพียงแค่ความเป็นเพื่อนที่มันไม่ได้พัฒนาไปไกลกว่านี้นะคะให้กับคุณเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมก็ระวังไว้ด้วยนะคะ